รู้ไหมเอ่ยแสงเดินทางอย่างไร
ดีจังเลยนะทำฟันที่นี่สวยและได้ความรู้เพียบเลย
นั่นน่ะสิแต่ไม่รู้ทำไมเวลาดูดาวต้องปิดไฟสมุดเลย
นี่ไง เห็นหน้ากันชัดหรือยัง
แหมส่องชัดตกกระจายหมดเลยอย่างนี้ความหล่อหลของฉันก็หายกระเจิงหมดนะสิ
แต่เนาะถ้าไฟมืดแบบนี้เรากลับมองไม่เห็นอะไรเลยพอใช้ไฟฉายส่องกลับมองเห็น
เรื่องนี้เราต้องไปถามครูแก้วแล้วล่ะ
น้องๆหลายคนคงจะเคยสงสัยอย่างเพื่อนๆทั้ง3คนนะคะ ลองคิดดูนะคะ ถ้าเกิดไฟฟ้าดับในตอนกลางคืน เด็กๆว่าเราจะเป็นอย่างไรคะ ใช่ค่ะ มืด มองไม่เห็นอะไรเลย แล้วถ้าแบบนี้ล่ะคะ มองเห็นไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเราไปร่วมสังเกตกับครูแก้ว และเพื่อนๆในห้องไปพร้อมๆกันนะคะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะคุณครู
สวัสดีค่ะ เด็กๆคงจะสงสัยเหมือนกับเพื่อนๆใช่ไหมคะว่าอะไรกันนะที่ทำให้เรามองเห็น
แสงค่ะ
ใช่ค่ะ แหล่งกำเนิดแสงเนี่ยมีหลายแหล่ง เราสามารถแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะ ก็คือ1นะคะก็คือแสงที่มีต้นกำเนิดมาจากแหล่งธรรมชาติค่ะ และก็2นะคะก็เป็นแสงที่มีแหล่งกำเนิดมาจากการสร้างขึ้นของมนุษย์นั่นเองค่ะ ถูกต้องแล้วล่ะค่ะ เราสามารถแบ่งแหล่งกำเนิดแสงออกได้เป็น2ประเภท คือแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติ เช่นดวงอาทิตย์ ฟ้าแลบ และแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นหลอดไฟฟ้า ตะเกียง และเทียนไขค่ะ คราวนี้น้องๆคิดว่าแสงเทียนไขจากเล่มนี้ เดินทางไปทิศทางใดคะ นักเรียนที่ชมรายการอยู่สงสัยเหมือนกันไหมคะ ถ้าอย่างนั้นเรามาร่วมค้นหาคำตอบกับเพื่อนๆ และครูแก้วกันค่ะ เด็กๆ คะ อยากรู้ใช่ไหมคะว่าแสงเนี่ยเดินทางไปในทิศทางใด ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราไปค้นหาคำตอบได้จากการทดลองนี้ค่ะ นักเรียนที่ชมรายการโทรทัศน์อยู่ทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะ เด็กๆสังเกตลำแสงเล็กๆนี้นะคะ เราเรียกว่ารังสีของแสงค่ะ แล้วนักเรียนทราบไหมคะว่าลำสีของแสงเนี่ยเดินทางไปในทิศทางใด
ทุกทิศทางครับครูแก้ว
และก็เป็นเส้นตรงด้วยครับ
เก่งมากจ้า น้องๆได้คำตอบเหมือนกับเพื่อนๆหรือเปล่าคะ สรุปจากการทดลองการเดินทางของแสง เราสามารถสังเกตเห็นรังสีของแสง ที่เดินทางทุกทิศทุกทางเลยใช่ไหมคะ นอกจากนี้เราลองใช้ไม้บรรทัดทาบตามแนวลำแสง ก็จะพบว่าลำแสงเป็นแนวเส้นตรงค่ะ เหมือนกับรังสีของแสงจากแหล่งกำเนิดแสงที่อยู่คงที่ นี่ก็มีลำแสงเป็นเส้นตรงค่ะ แต่น้องๆต้องระมัดระวังอย่าฉายแสงเข้าตานะคะ เพราะอาจเกิดอันตรายกับดวงตาได้ค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ คราวนี้ทั้ง 3 กลุ่มฟังครูนะคะ ครูมีอุปกรณ์ให้ดังต่อไปนี้ค่ะ กลุ่มที่ 1 มีเทียนไขปักบนก้อนดินน้ำมัน กระดาษแข็งเจาะรู กลุ่มที่ 2 ค่ะ มีเทียนไขปักบนก้อนดินน้ำมัน และหลอดกาแฟค่ะ กลุ่มที่ 3 ค่ะ
มีบีกเกอร์
น้ำ กลิมเทียม และแหล่งกำเนิดแสงที่อยู่คงที่ ให้ทั้ง 3 กลุ่มช่วยกันออกแบบและทดลองนะคะว่าแสงเป็นเส้นตรง ทั้ง 3 กลุ่มมีอุปกรณ์ครบแล้ว เริ่มทดลองกันเลยค่ะ นักเรียนที่ชมรายการโทรทัศน์อยู่ ถ้ามีกระดาษแข็งเจาะรูให้ตรงกัน ลองนำมาทดลองดูได้ค่ะ สรุปว่าทั้ง 3 กลุ่มสามารถออกแบบการทดลองรังสีของแสงเป็นเส้นตรงได้นะคะ มาดูกลุ่มที่ 1 กระดาษแข็งเจาะรู โดยให้รูทั้ง 3 ตรงกัน จะสามารถมองเห็นแสงจากเทียนไขได้ กลุ่มที่ 2 มองแสงเทียนไขผ่านหลอดกาแฟ ถ้าหลอดงอ ก็ไม่สามารถมองเห็นแสงได้ นักเรียนที่ชมรายการโทรทัศน์อยู่ ถ้ามีหลอดกาแฟที่งอได้ ลองเอามาส่องดูแหล่งกำเนิดแสงดูได้ค่ะ กลุ่มที่ 3 ฉายแสงจากแหล่งกำเนิดแสงที่อยู่คงที่
ผ่านบีกเกอร์ที่มีน้ำและครีมเทียมผสมอยู่
มองเห็นแสงเป็นเส้นตรงได้เช่นเดียวกันค่ะ น้องๆที่ชมอยู่ล่ะคะ ทดลองได้ไหมคะ น้องๆลองสังเกตภาพที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเหล่านี้ดูนะคะ ว่าน้องๆเห็นแสงเป็นเส้นตรงหรือเปล่า งั้นวันนี้ครูให้เด็กๆคิดเป็นการบ้านนะคะว่าแสงมีประโยชน์อย่างไร วันนี้หมดเวลาแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ สมุดบันทึกช่วยจำ เราสามารถแบ่งแหล่งกำเนิดแสงออกได้เป็น2ประเภทคือแหล่งกำเนิดแสงจากธรรมชาติ เช่นดวงอาทิตย์ ฟ้าแลบ และแหล่งกำเนิดแสงที่มนุษย์สร้างขึ้น เช่นหลอดไฟฟ้า ตะเกียง เทียนไข แสงจากแหล่งกำเนิดแสงเคลื่อนที่ไปทุกทิศทุกทาง และเป็นแนวเส้นตรงค่ะ
โอ้ยเต็มอิ่มเลยกลับบ้านทำความรู้เพียบเลย
แถมยังได้ความรู้เรื่องแสงจากครูแก้วอีกด้วย
นั่นน่ะสิแม้ถ้าไม่มีแหล่งกำเนิดแสง พวกเธอก็มองไม่เห็นความหล่อเหลาของฉันหรอก
หล่อเนี่ยนะหล่ออ่ะยกให้คนนึง